Godzilla Minus One เป็นหนังดราม่าที่มีความญี่ปุ่นอยู่สูง ผมขอย้ำนะครับว่ามันเป็นหนังดราม่า ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะต้องโคตรมัน ต้องได้เห็น Godzilla สู้กับมนุษย์เยอะๆ แอคชั่นเยอะๆ คล้ายๆกับใน Monsterverse ที่แม่งโคตรจะมัน มันแบบไม่ต้องไปสนความสมเหตุสมผลใดๆ ไม่ต้องสนเรื่องบทคมๆ ไม่ต้องไปแคร์ part คน ทำยังไงก็ได้ให้ไคจูมันออกมาสู้กันไวๆ เยอะๆ มันๆ ก่อนหน้านี้ผมมีรีวิว Godzilla X Kong นะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ ผมให้ไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ แต่ถ้าเกิดคุณคาดหวังแบบ Godzilla X Kong ผมมั่นใจเลยครับว่าคุณจะมีคำถามประมาณว่า เฮ้ มันจะสนุกกี่โมงวะเนี่ย โคตรน่าเบื่อ ดูแล้วจะหลับ ดูได้ สิบห้า นาทีก็ปิด อะไรประมาณนี้แน่นอนครับ เนื่องจากหนังเรื่องนี้เป็นหนัง Godzilla ที่เน้นไปที่ part มนุษย์ซะส่วนใหญ่ หนังจะค่อยๆเปิดปม สร้าง conflict ไปเรื่อยๆ ช้าๆ คือมันจะช้าแทบทั้งองก์ที่สองเลยครับ และภาษาของหนังก็ยังมีความเป็นญี่ปุ่นสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น dialogue มันจะมีความปั้นๆอยู่ การแสดงก็จะมี acting แปลกๆ ถ้าคุณไม่คุ้นชินกับภาษาของหนังญี่ปุ่น คุณดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกจั๊กจี้ได้ ผมต้องบอกว่ามันคือปกติของหนังญี่ปุ่นที่มันเป็นหนังตลาดครับ ถ้าคุณดูพากย์ไทยดูแล้วจั๊กจี้ ผมแนะนำให้เปิดซาวด์แทร็กคุณอาจจะเข้าใจภาษาของการแสดงของคนญี่ปุ่นมากขึ้น เพราะภาษาญี่ปุ่นมันมักจะลงท้ายด้วยคำว่า อา อิ อุ เอ อึง โอ เช่น คุเรวานานิ อุรุไซ ยาเมโร อะไรประมาณนี้ครับ คือมันมักจะลงท้ายด้วยการเปิดปากกว้างๆ acting มันเลยดูแปลกๆ ผสมกับพื้นฐานการแสดงของญี่ปุ่นมีต้นกำเนิดมาจากคาบุกิโจ รวมกับความตึงเครียดที่สังคมญี่ปุ่นมักจะไม่สามารถพูดอะไรตรงๆได้ ทั้งหมด สาม อย่างรวมกันมันเลยถูกปลดปล่อยออกมาในหนังและซีรีส์ พอฟังเป็นภาคภาษาไทยคุณอาจจะไม่เข้าใจ มันจะไม่เหมือนกับหนังฮอลลีวูดที่เราคุ้น acting กันอยู่แล้ว ดังนั้น soundtrack อาจจะทำให้คุณโอเคมากขึ้นครับ สำหรับ Godzilla Minus One หนังจะพูดถึงเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นทหารอากาศหน่วยรบพิเศษ ซึ่งหน่วยดังกล่าวคือหน่วยคามิคาเซ่ หน่วยนี้จะใช้การสละชีวิตโดยใช้เครื่องบินพุ่งเข้าชนศัตรู แต่พระเอกอย่างโคซัง เขาเป็นคนขี้ขลาดที่ต้องไปปฏิบัติการพลีชีพ เขาเลยใช้ข้ออ้างบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ได้ไป สุดท้ายเลยต้องมาลงเอยอยู่กับโนริโกะจัง ซึ่งตัวหนังเปิดมาก็จะสร้าง conflict ให้กับพระเอกเลย พอผ่านไปองก์ที่สองหนังก็จะช้ามากๆ บางคนอาจจะเริ่มหลุด แต่จุดนี้หนังจะปูความสัมพันธ์ที่มันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ท้ายองก์ที่สองและองก์ที่สามที่มันโคตรจะน้ำเน่า โคตรจะ cliché ซ้ำซากจำเจสุดๆ แต่เหมือนกับที่ผมบอกในหลายๆ ครั้ง ความน้ำเน่า ความ cliché มันไม่ได้ผิด และเรื่องนี้มันก็ work มากๆครับ Work เพราะความช้าในองก์ที่ สอง ที่เขาปูความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ นั่นแหละครับ และแต่ละจุดที่เขาเล่นดราม่ามันโดนต่อมเส้นน้ำตาผมแบบจังๆเลย ผมแพ้ดราม่าเชิงซึ้งมากๆ และหนังเรื่องนี้ก็ทำให้ผมน้ำตาไหลพรากเลย พอดูจบผมลูบเคราตัวเอง เคราผมคือเปียกน้ำเลยครับ แปลว่าผมน่าจะร้องไห้เยอะจริงๆ ทั้งๆที่หนังโคตรจะตามสูตร โคตรจะน้ำเน่า โคตรเชย แปลกดีครับ ส่วนเรื่องของการที่หนังเรื่องนี้ได้ Best Visual Effects สำหรับส่วนตัวของผม ผมมองว่าถึง ซี จี มันจะไม่ได้สุดยอดเท่าพวก Godzilla X Kong แต่การที่ใครจะได้ Best Visual Effects เขาไม่ได้มองแค่ความสวยของ ซี จี หรือความสมจริง มันมีองค์ประกอบมากกว่านั้น ในหนังคุณอาจจะดูแค่ตัว Godzilla ว่ามันยังดูเป็นก้อน ซี จี อยู่ แต่คนที่เขาให้คะแนนนะครับ เขาดูทุกๆอย่าง ตัวอย่างเช่น ภาพด้านหลังอย่างตึกรามบ้านช่อง น้ำที่กระเซ็น แสงที่กระทบตัว Godzilla และส่วนตัวผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ได้ Best Visual Effect คือกระบวนการสร้างครับ มันน่าชื่นชมมาก ๆ ที่ทีมงาน Visual Effect สามสิบห้า คน คนเหล่านี้ทำงานแบบสุดชีวิต ซึ่งคุณจะไม่ค่อยได้เห็นกับทีม Visual Effect ของฮอลลีวูดเท่าไหร่ อย่างว่าแหละครับ อะไรแบบนี้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริง ๆ ครับ ผมเลยมองว่ามันเหมือนกับเป็นรางวัลเชิดชูคนทำงาน และผมมองว่ามันเหมาะสมและควรค่ากับการที่ Godzilla Minus One จะได้รางวัลออสการ์ Best Visual Effects ครับ ส่วนเรื่องของบท ผมชอบการผูกปมสร้าง conflict ให้พระเอกได้ก้าวข้าม ได้แก้ปม ถึงผมจะเดาได้แทบทั้งหมดเลยก็ตาม เพราะว่ามันปูมาแล้วอะครับ คนที่ได้ดูหนังโซนนี้มาบ่อยๆ จะเดาได้แน่นอนครับ แต่ทั้งที่ผมเดาได้แท้ๆเลยนะครับ พอมาเจอจริงๆ อ้าว เฮ้ย ทำไมน้ำตามันไหลพรากวะ ซึ่งเพราะมันเกิดมาจากบทที่มันดีนี่แหละครับ ที่มันปูมาช้าๆในต้นองก์ที่สองที่อาจจะทำให้หลายๆ คนหลับ หรือเลิกดูไป เพราะว่ามันน่าเบื่อ แต่พอมาคลายปมในท้ายองก์ที่ สอง กับองก์ที่ สามนี่ โอ้โห มันจะ work ไปไหนวะครับเนี่ย เป็นอีกสิ่งที่บอกได้ว่า บทที่เดาง่าย แต่ถ้ามันผูกปมมาดีแล้ว มาเล่นดราม่าได้ถูกจังหวะ มันก็ทำให้เราร้องไห้ได้เหมือนกันครับ บางอย่างมันไม่ต้องมีชั้นเชิงอะไรมาก ไม่ต้องกลัวคนดูเดาได้ แค่คุณทำถึง จะตามสูตร จะซ้ำ จะน้ำเน่า จะเดาง่าย มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ส่วนเรื่องของการแสดงทุกคนแสดงอยู่ในระดับที่ดี ดีแบบญี่ปุ่นนะครับ แต่ขอพูดเรื่องนักแสดงนิดหน่อยครับ นักแสดงเรื่องนี้นี่ผมคุ้นหน้าแทบทุกคนเลยครับ เช่นดราเคนคุงจาก Tokyo Revengers คุณพ่อจากซีรีส์ My Home Hero ริวโนสุเกะคุงที่ออกมาให้รุโรนิเคนชินได้โชว์เทพ และสุดท้ายมินามิจวง ผมโดนตกตั้งแต่ตับอ่อนเธอนั้นขอฉันเถอะนะแล้วอะครับ มาต่อด้วยชินคาเมนไรเดอร์ที่ออกมาแวบเดียวเสียของ ล่าสุดผมได้ดู Silent Love ในโรง มินามิจังเล่นเป็นสาวตาบอด และฉากจบในหนังก็ทำให้ผมร้องไห้ได้ มาถึงเรื่องนี้ก็ทำได้อีกครับ แถมเรื่องนี้นี่ น้องแทบไม่ได้แต่งหน้าดีๆเลยสักฉาก ผมยังโดนน้องตกแล้วตกอีกนะครับแหม damage แรงจริงๆเลยนะครับเนี่ย โดยรวมสำหรับ Godzilla Minus One ผมชอบมากๆครับ และคะแนนที่ให้มันค่อนข้างจะส่วนตัวผมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถูกใจผมจริงๆครับ และผมขอให้คะแนน Godzilla Minus One ไว้ที่ สิบ คะแนนครับ ง่ายๆ เชยๆ น้ำเน่า แต่โคตรจะโดนเลยครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้จะเป็นการตีความสัญญะและอธิบายตอนจบ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ ตัวผมเคยได้ดูชิน Godzilla ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบ culture ของญี่ปุ่นมากๆ พอจะมีความรู้เรื่องญี่ปุ่นอยู่พอสมควร มันเลยทำให้ผมฮามากๆ เข้าใจ message พอมา Godzilla Minus One เรื่องนี้ก็มี message บางอย่างที่มันคล้ายๆกันบ้าง และมีบางอย่างที่น่าสนใจ ตอนแรกผมจะไม่พูดเรื่อง message แล้ว เพราะว่าเห็นช่อง The Move ทำไว้แล้ว แต่ผมลองไปฟัง เออ ผมกับเขามีสิ่งที่มองไม่ตรงกันอยู่ โอเคเลยครับ ไม่ซ้ำทางพอดี งั้นเดี๋ยวมาฟังของผมบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มจากส่วนของบทที่ผมบอกว่าเดาได้เดาได้เป็นยังไง คือหนังเปิดมาด้วยการสร้างปมให้พระเอกสามปม คือหนึ่งพระเอกเป็นคนขี้ขลาด ทำเป็นว่าเครื่องบินเสีย ไม่ยอมไปตายเพื่อชาติ และต่อด้วยปมทำเพื่อนตาย และอีกปมสุดท้ายคือปมที่นางเอกตาย ผมเดาได้เลยครับว่าท้ายๆเรื่องมันจะต้องมีการแก้ปมพวกนี้ โดยการที่ให้พระเอกขับเครื่องบินพุ่งชน Godzilla และก็ต้องมีพี่ขาเป๋เป็นช่างให้ ซึ่งมันก็จริงครับ และปมที่นางเอกโดนพัด ผมก็เดาได้เลยครับว่าไม่ตายชัวร์และตอนที่ช่างกำลังบอกอะไรสักอย่างกับพระเอก แต่หนังตัดไปผมก็เดาได้เลยครับว่า พี่แกต้องใส่เครื่องดีดตัวให้พระเอกแน่นอน และผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะเดาบางอย่างได้เหมือนกัน ส่วนซีนที่ทำให้ผมร้องไห้มีค่อนข้างจะเยอะเลย ตัวอย่างเช่น ซีนที่พระเอกบอกกับช่างว่าไม่อยากตาย แล้วก็ดูรูปตัวเองกับอากิจัง ผมก็ร้อง ตอนอากิจังเอาตังไปให้ป้าซุนเดเระข้างบ้านก็ร้อง ถัดมาก็จะเป็นซีนที่ก่อนที่พระเอกจะเอาเครื่องบินชน แล้วพระเอกก็ดูรูปโนริโกะ ผมก็ร้องอีก ซีนพุ่งชนผมก็ร้อง ซีนที่พระเอกลอยตัวไปผมก็ร้อง ซีนเคารพผมก็ร้องครับ ซีนดราเคนคุงมากอดผมก็ร้องอีก ซีนที่โนริโกะถามพระเอกว่าสงครามคุณจบหรือยัง อันนี้ผมก็ร้องอีกครับ เห็นไหมครับว่า ถึงแม้มันจะเดาได้ทั้งหมด แต่ถ้าบทมันผูกปมดีและเล่นดราม่าถึง แม้มันจะน้ำเน่าจะเชย มันก็ทำให้เราร้องไห้อยู่ดีครับ บทหนังเรื่องนี้เลยถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ มาเข้าสู่ช่วงตีความกันเลยดีกว่าครับ ผมตีความหนังเรื่องนี้ว่ามันคือการวิจารณ์รัฐบาลญี่ปุ่นที่ส่งคนไปตายฟรีๆ มองชีวิตคนเหมือนเป็นแค่เครื่องมือ และการวิจารณ์การทำงานของคนญี่ปุ่น ด้วยความที่ทัศนคติของคนญี่ปุ่นเขาจะมีความหน้าบางมากๆ กลัวเสียเกียรติและเสียศักดิ์ศรีมากๆ คือลึกๆญี่ปุ่นมันจะมีความเป็นวิถีบูชิโดแฝงอยู่ เขาจะมีความกังวลเรื่องหน้าตาทางสังคมมากๆ และการกดดันทางสังคมของญี่ปุ่นก็น่ากลัวมากๆเช่นกัน มันก็เหมือนช่วงต้นเรื่องที่ป้าซุนเดเระข้างบ้านด่าพระเอกนั่นแหละครับ นี่แค่ในหนังนะครับ ในชีวิตจริงผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง คือมันจะมีคนญี่ปุ่นรอดตายจากเรือไททานิก แต่พอกลับไปที่ญี่ปุ่น เขาโดนตราหน้าว่าเป็นคนอัปยศของญี่ปุ่น ทั้งๆที่เขาแค่ทำตามคำสั่ง คือเรือชูชีพมันว่าง เพราะมีผู้หญิงที่ไม่ยอมขึ้นเรือชูชีพ เพราะว่าเขาอยากอยู่กับแฟน มันเลยว่างที่หนึ่ง มันไม่สามารถไปสองคนได้ครับ มันเลยว่างที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่เลยสั่งให้คนญี่ปุ่นคนนี้ขึ้น และด้วยความที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นไปต่างประเทศนะครับ โดนสั่งแบบนี้ คนญี่ปุ่นไม่กล้าหือแน่นอนครับ ย้อนไปที่การคัดเลือกคนส่งไปหน่วยกามิคาเซ่ เอาจริงๆแล้วยุคนั้นรัฐบาลเขาจะส่งจดหมายไปเรียกกำลังพลแล้วให้ตอบรับว่าจะไปหรือไม่ไป แต่ด้วยความที่คนญี่ปุ่นเป็นคนหน้าบาง เขาจะกังวลว่าถ้าไม่ไปช่วยชาติจะโดนสังคมตีตราว่าเป็นคนขี้ขลาด เขาจะรู้สึกเสียศักดิ์ศรี หลายคนเลยต้องไป แต่ก็มีเหมือนกันครับที่บางคนตอบว่าไม่ไป สุดท้ายชื่อก็ไปอยู่หน่วยอยู่ดีครับ <laughs> นอกจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่าทหารญี่ปุ่นถ้าโดนจับหรือกำลังจะแพ้ เขามักจะทำการฮาราคิรีตัวเอง และวิถีแบบนี้ครับ มันไม่ได้เป็นแค่คนทหารตัวเล็กตัวน้อย คือมันเป็นทั้งหมดเลยครับ เช่นรัฐบาล คือในยุคสงครามนะครับ มันก็เห็นอยู่แล้วครับว่าตัวเองกำลังจะแพ้ ญี่ปุ่นกำลังจะแพ้ แต่มันก็ไม่ยอมครับ ยื้ออยู่นั่นแหละ คือกลัวประเทศเสียเกียรตินะครับ สุดท้ายอเมริกาเลยบึ้มไปสองเมือง และถัดมาก็ต้องประกาศความพ่ายแพ้ และความรู้สึกของรัฐบาลคงประมาณว่า นี่คือเกียรติของคนญี่ปุ่น กูไม่ตาย คือกูไม่ยอม ซึ่งผมต้องบอกว่าอเมริกาก็ผิดนะ ไม่ใช่ไม่ผิด แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของรัฐบาลญี่ปุ่นเหมือนกัน และวิถีแบบนี้บางส่วนมันก็สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ปกติประเทศอื่นๆจะมีคนทำงานหนักแล้วตายน้อยมากๆ แต่ญี่ปุ่นนี่เยอะพอสมควรเลยครับ หนังเรื่องนี้เลยมีการแซะเรื่องของคุณค่าของมนุษย์ตลอดทั้งเรื่องเลยครับ ประมาณว่าให้ฉันไปตายเนี่ย มันจะสร้าง Impact กับสงครามมากขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งๆที่ประเทศตัวเองกำลังจะแพ้เนี่ย แล้วยังสั่งให้ตัวเองไปตายเนี่ย ส่วนตัวของ Godzilla ผมตีความชั้นแรกว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายที่รัฐบาลซุกไว้ใต้พรมหลังสงคราม สุดท้ายมันก็ระเบิดออกมา คือช่วงนั้นหลังสงครามประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะยากแค้นมากๆเพราะว่าเป็นประเทศแพ้สงครามถ้าก่อนหน้านี้เลือกที่จะยอมแพ้แทนที่จะส่งทหารไปตายเพื่อรักษาเกียรติ Godzilla ก็คงไม่ออกมาครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นโอ้โหเป็นประเทศที่ฟื้นตัวกันไวมากๆครับ หรือจะมองว่าหนังเรื่องนี้เป็น Godzilla ที่ออกมาบอมรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ครับ แต่ผมลองตีความ Godzilla อีกชั้นหนึ่งนะครับผมตีความว่ามันเหมือนกับเป็นตราบาปเป็นความรู้สึกผิดของพระเอกหรือทหารกามิคาเซ่ที่ไม่ยอมไปตายแล้วเลือกวนกลับไปที่เกาะซ่อมเครื่องบินการที่พระเอกเห็น Godzilla แล้วไม่กล้ายิงก็เปรียบเหมือนกับพระเอกที่โดนสั่งให้ไปตายแล้วไม่กล้าไป ส่วนช่างที่โดนฆ่าตายก็เหมือนเพื่อนในหน่วยที่ขับเครื่องบินไปพลีชีพแล้วชนศัตรูแต่พอตัวพระเอกไม่ตายเพราะว่าไม่ไป Godzilla เลยเป็นเหมือนความรู้สึกผิดข้างในของพระเอกสุดท้ายเลยกลายเป็น พี ที เอส ดี คือคุณต้องเข้าใจ feeling นะครับคนบางคนเขาไม่อยากตายแล้วสั่งให้เขาไปตายมันก็เหมือนกับนักโทษประหารที่รอวันโดนประหารนะครับนั่งอยู่ในห้องขังเมื่อไหร่ที่โดนเรียกชื่อตัวเราก็จะเย็นวาบไปหมดเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะโดนเรียกไปประหารหรือเปล่าซึ่ง Godzilla ก็เป็นเหมือนปมของพระเอกใช่ไหมครับหนังเรื่องนี้เลยต้องแก้ปมภายในของพระเอกโดยการให้พระเอกใช้เครื่องบินขับไปพุ่งชนแต่พระเอกใช้เครื่องดีดตัวจากการสร้างของหัวหน้าช่างมันเหมือนกับเป็นการให้อภัยของหัวหน้าช่างกับพระเอกพระเอกเลยเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกปมเลยถูกแก้ไขและจุดนี้ก็เป็นการตอกหน้าว่าไม่ต้องถึงขั้นเอาเป็นเอาตายงานก็สามารถสำเร็จได้เหมือนกันและเหมือนกับในสงครามถึงจะส่งทหารไปตายหรือยอมแพ้สุดท้ายก็ต้องแพ้เหมือนกันและนี่แหละครับ message ของตัว Godzilla ในชั้นที่สองครับ ส่วนตอนจบเราจะได้เห็นนางเอกรอดแต่หนังก็จะซูมไปที่รอยบนคอนางเอกรอยนี้มันก็เหมือนกับรอยที่คนโดนกัมมันตภาพรังสีจากส่วนหนึ่งของระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งคนที่โดนกัมมันตรังสีเขามักจะมีชีวิตได้ไม่ยืนยาวสุดท้ายเราเลยได้เห็นเศษซาก Godzilla ที่เริ่มซ่อมแซมตัวเองเหมือนกับปมของพระเอกที่มันจะกลับมาใหม่เพราะว่าหลังจากนี้นางเอกอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบทรมานหนังเรื่องนี้เลยจบแบบ dark พอสมควรเลยครับผมเลยอยากจะตีความตอนจบใหม่แบบเกาๆครับอันนี้เอาขำนะครับคือประมาณว่าไอ้ลายที่คอนางเอกนี่ผมหวังว่าจะเป็นตราของเจ้าแม่อุลตราครับ <laughs> คือด้วยความที่ซีรีส์ของอุลตร้าแมนคือมันมักจะมีคนที่พลีชีพเพื่อไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วพอชาวดาวอุลตร้ามาเห็นก็เลยรู้สึกเห็นใจชาวดาวอุลตร้าอยากจะให้คนคนนั้นยังอยู่ชาวดาวอุลตร้าก็เลยใช้คนคนนั้นเป็น host ดังนั้นภาคหน้าอาจจะเป็นการกำเนิดของเจ้าแม่อุลตร้าก็ได้ครับ อันนี้ผมหงุดหงิดเฉยๆครับที่หนังจบ dark นะครับและอยากจะตีความแบบประชดบ้างนะครับ ฟังเอาขำๆนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว ตีความสัญญะ อธิบายตอนจบของหนังเรื่อง Godzilla Minus One ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มินามิจังเป็นเจ้าแม่อุลตร้าเถอะนะครับ <laughs>